สาม
อีเอ
นี่ กอ
กอไก่ อีเอไก่
ขอ
ขอไก่ คอขวด คอควาย กอระฆัง เอ้ย ไม่ใช่ กอก้น กอระฆัง กองู ตัวซ่าน ตัวจริง ตัวสาง ตัวจาราไหม
ไม่ใช่
ตัวกาเนนไหม
ซอโซ่
ตัวโซ่ ตัวกระเจอ <laughs> ตัวผู้หญิง ตัวจะท่า ตัวพระตัก ตัวจันตาน ตัวเนน
ตอนางมณโฑ
ตัวตังมะโต ตัวปูตาเดินย่อง ตัวเนน ตัวเด็ก ตัวเต่า ตัวตุง ตัวตาน ตัวตรง ตัวกระต่าย ตัวหนู ตัวใบไม้ทับตุ่ม ปูปลา ปูพึ่ง ตัวซาน โกขวา ตัวปาน ฟอฟัน ฟอเรือ ฟอกระเซอเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไร อะไร
ตัวกำเภา บะโปมา โยยักษ์ ตัวเรือ ตัวลิง โบแหวน ตัวสารา จำไม่ได้แล้วไหม
สบฤๅษี
สบฤๅษี ตัวเสือ จำได้ไหม
หอหีบ
โอ้ย จำได้ไหม
รอจุฬา
อะ
รอจุฬา
รอจุฬา หัวอ่าง ฮอนกฮูก
เย้